ธัญญาอุดมค่ะ อยู่ด้านซ้ายนะคะ เบาหลาวดีกว่าเนาะ
เอาลาวแล้ว
เบาหลาว
ลาวลาวลมก็แล้วเออลาวเลยไปแล้ว เอาเว้าทานซ้ายเข่าหันเหนียว
เบาเรื่อง เบาเรื่องเป็นโรคเนาะ ก็วันวันแล้วก็ปวดขา ปวดขาอย่างมาได้ว่ะ ไปเกี่ยวข้าวกะ ไปบ่ได้ ได้ว่าเอาแหงกันกะ ไปต้อเพลงมาได้ก็จ้างเข้าไปนะมือละสามร้อยละ แล้วก็มาเอายานี่ไปกินก็เออยางได้ก่อน มันซ่องกว่า
สองขวดใหญ่เลยใช่ไหมครับ
จ้า
เออเห็นไหม
ไปมาได้หรอกยางไปมาได้หรอกลานยองมาได้
อ๋อเดินแล้วสบายนะตอนนี้เนาะยางได้สบายเลย
สบาย
อ๋อครับแล้วตอนนี้สบายดีแล้วปวดแข้งปวดขาปวดแล้ว
บอกปวดค่ะ
เอาเขาเว้าเลยก็ได้ <laughs> เขาเว้าเลยก็ได้ไปจังหวัดเลยมา ไปไปดุหลายเลยเว้าได้ <laughs> ครับผมอ่ะขอขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เนี่ย <laughs> ครับ